กระต่ายป่าเถื่อนตอนที่ 9โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะผู้คุมจะมีอะไรให้เราบ้างนะ วันนี้จะให้เราทำอะไรนะ นี่เจ้าเขียวเจ้าแดงเหรอ นี่มีอะไรให้เราทำหรือเปล่าโอ้ย เอานี่ไป ข้าว อ๋อ ให้กับข้าวนี่เองนึกว่าจะมีอะไรให้เราทำ เอาไป เจ้าแดง น้ำตาลเหรอ หวาน อุ้ยอุ้ย อะไรวะน่ะ น้ำตาลหรือนี่ โอ้โห อะไร ฉันไม่อยากได้น้ำตาล เอาคืนไปเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บชิบหายเลย ผู้คุม ผู้คุม มีอะไร ขอของกินอย่างอื่นที่มันอร่อยอร่อยได้ไหม เอานี่ไปแล้วกัน
แกตายแน่เจ้าแดงตายแกต้องตายตายเถอะตาย
อะไรวะเนี่ย แต่หน้าตาน่ากินอยู่นะ บุ้ม ควันออกปากเลยผู้คุมให้ฉันกินอะไรเนี่ยฮะ มานี่ ปิดไม่ทันหรอก แบนเป็นกระดาษเลย นี่น้ำตาลมันต้องใส่แบบนี้มันถึงจะอร่อย
เชิญครับคุณผู้ชาย
ชั่ว